ประวัติและผลงานด้านวิชาการของ ท่านอาจารย์พระครูธรรมธรมรินทร์ กิตตปาโร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ อาจารย์ประจำหลักสูตรคณะศาสนาและปรัชญา สาขาวิชาปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรม ท่านอาจารย์พระครูธรรมธรมรินทร์ กิตตปาโร มรินทร์แสวงมิม
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณ
ท่านดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรคณะศาสนาและปรัชญา สาขาวิชาปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรม
ตาม ลา
ในมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย
การศึกษา
สังกัด วิทยาลัยศาสนศาสตร์
ปริญญาจากวิไล
ดำรงตำแหน่งทางวิชาการระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์
จรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชา
ในด้านประวัติการศึกษาของท่าน
รุ่นเก่า รุ่นตั้งบ้านเอาการเอางาน
การศึกษาระดับอุดมศึกษา ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ
มือ
ท่านจบการศึกษาศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาพุทธศาสตร์
บอก
จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
ไว้กะสี
ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
คำว่า
ท่านจบศาสนศาสตร์บัณฑิต พุทธศาสตร์สาขา
แหวน
ภาษาอังกฤษ
ภูมิทา
จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
ดี
คุณสมบัติต่างๆ
จะเดินรอย
ที่ท่านได้รับจากการอบรม
มี
ไม่ว่าจะเป็น
ลายคลามวางชอบ
การอบรม
ภูมิใจ
หลักสูตรผู้บริหารระดับสูง มหาวิทยาลัยสงฆ์รุ่นที่หนึ่ง และรุ่นที่สามในสองรุ่นด้วยกัน ในด้านของการเป็นบุคลากร การทำงานในวิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยนั้น ท่านอาจารย์พระครูบรรจุเข้าทำงาน ในวันที่สามเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ทานรอดูผลงานลูก
ประวัติในการดำรงตำแหน่งในหน้าที่การงานของท่านอาจารย์พระครู
จะเดิน
เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ท่านเข้าทำงานท่านได้รับหน้าที่ ในฝ่ายจัดการศึกษาประจำวิทยาเขต
มาเป็น
หลังจากนั้นก็ได้ปรับเลื่อนตำแหน่ง เป็นอาจารย์ประจำเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ
รุ่นลายคลามวางชอบ
ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ท่านได้ ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขต และก็สิ้นสุดการดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่หนึ่งเดือนมีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในปัจจุบันนี้ท่านอาจารย์พระครูได้ดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ประจำ หลักสูตร คณะศาสนาและปรัชญา สาขาวิชาปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรม งานด้านการสนับสนุนการบริการวิชาการของท่านอาจารย์พระครูนั้น ท่านยังได้เป็นกรรมการ ฝ่ายจัดการศึกษาภาคสมทบ วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รับ ตำแหน่งเป็นหัวหน้าสาขาวิชาศาสนาและปรัชญาระดับปริญญาตรี นอกจากนี้ยังรับเป็นอาจารย์บรรยายธรรมและกรรมฐาน ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหาร
ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้า
ท่านยังเป็นอาจารย์สอนพิเศษในระดับปริญญาตรีภาคนอกเวลาราชการ ส่วนในเรื่องของการ สอนในรายวิชาต่างๆของท่านอาจารย์พระครูมีดังนี้ รายวิชาการปฏิบัติกรรมฐาน รายวิชาพระไตรปิฎกหนึ่ง พระไตรปิฎกสอง พระไตรปิฎกสาม รายวิชาปรัชญาเบื้องต้น รายวิชาศาสนศึกษา รายวิชาปรัชญาไทย รายวิชาคอมพิวเตอร์เพื่อการทำงาน รายวิชาประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา รายวิชาประวัติศาสตร์ศาสนา รายวิชาศาสนาปฐมบัติ รายวิชาสุนทรียศาสตร์ รายวิชาเหล่านี้ยังเป็นรายวิชาในหลักสูตรเก่าของคณะศาสนาและปรัชญา ปรัชญาเบื้องต้น ปรัชญาตะวันตก แล้วก็ปรัชญาเปรียบเทียบ และก็ยังมีรายวิชา เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาค้นคว้า โดยเฉพาะรายวิชาการ ปฏิบัติกรรมฐานเป็นรายวิชาที่ ท่านอาจารย์พระครูได้ส่งส่งเอกสารประกอบการสอนเพื่อขอตำแหน่งทางวิชาการ ในระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ผลงานทาง วิชาการที่ท่านได้เสนอกำหนด ตำแหน่ง ในระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่ได้ทำเอกสารขึ้นนั้น คือรายวิชาการปฏิบัติกรรมฐานสาม และรายวิชาประวัติศาสตร์ศาสนา
ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็น ตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทาง
นอกจากนี้ท่านอาจารย์พระครูธรรมธรมรินทร์จิตปาโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ท่านยังได้มีงานเขียนแต่งตำราไม่ว่าจะเป็น
คนที่คุ้นเคย
รายวิชาปรัชญาเบื้องต้น ที่ท่านทำงานร่วมกับนักศึกษาที่สอนในห้องเรียน รายวิชาศาสนากับการพัฒนา รายวิชาพระไตรปิฎกหนึ่งแล้วก็คัมภีร์วิสุทธิมรรคฉบับมวกเพื่อใช้ศึกษาในวิชาการปฏิบัติกรรมฐานเล่มหนึ่งและเล่มสอง ซึ่งนับว่าเป็นงานเขียนงานตำราที่มีคุณค่า มากสำหรับนักวิชาการทั้งหลายที่จะแสวงหาความรู้ในการพัฒนาตนเอง และท่านก็ยังมีงานวิจัย ต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วัน
งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์คณะศาสนาและปรัชญาของท่านเป็นต้นว่า
วาย ตราบชั่วดินฟ้า ไม่เสื่อมคลายใจรัก
วิจัยต่างๆที่ท่านอาจารย์พระครูได้ ทำการ วิจัยขึ้นในขณะที่ดำรงตำแหน่งมากมายยกตัวอย่างเช่น งานวิจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเรื่องเข้าศึกษาต่อหลักสูตร ศาสนศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาศาสนาและปรัชญาคณะศาสนาและปรัชญาระดับปริญญาตรี
สะท้อนสถาน
และท่านก็ยังเป็น หัวหน้าโครงการวิจัย
หวน
ในเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเลือกศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี คณะศาสนาและปรัชญาสาขาวิชาปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรม
จากจรด้วยความโศกสันฝากใจ
เป็นต้น
สัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่
บัดนี้ท่านอาจารย์พระครูธรรมธรมรินทร์จิตปาโรแสวงมิมท่านอาจารย์พระครูได้ถึง วาระอายุ ครบรอบวาระวาระอายุท่าน ครบ หกสิบปีแล้วก็ถึงคราวที่ท่านจะได้ อำลาหรือว่าเกษียณอายุงานจากการ สอนนักศึกษาใน มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยของพวกเรา ด้วยการที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์สอนมาเนิ่นนาน ด้วยการที่ท่านก็ คิดเสมอว่าเห็นหน้า พวกเราลูกศิษย์ลูกหาแล้วท่านก็ระลึกถึงตลอดว่าลูกศิษย์ลูกหาเหล่านี้ของท่านในอนาคต คงจะเป็น บุคคลที่ดีของประเทศชาติเป็นพระที่ดีของพระพุทธศาสนาเป็นศาสนทายาทที่ดีของ บวรพุทธศาสนาสืบต่อไป ถ้าหากศึกษาลาเพศออกไปแล้วก็เป็นผู้ที่ ยืนอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณค่าพร้อมด้วย หลักธรรมคำสอน ที่ได้เราเรียนมาเอาน้อมนำไปปฏิบัติ ท่านเองก็มีความปรารถนาเช่นนั้น
เกษียณอายุ บรรลุภา
และในคราวนี้ เมื่อถึงคราวที่ท่านเกษียณอายุราชการบริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษาที่มารวมกันใน ห้องประชุมใหญ่แห่งนี้ ก็ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงดลบันดาลให้ท่านอาจารย์พระครูธรรมธรมริกิตปาโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ จงความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขภระการพระครูเป็นร่มโพร่มไทรของศิษยานุศิษย์ ที่อยู่ในบวรพระพุทธศาสนาหรืออยู่ในสังคมนี้สืบต่อไป กราบขอถวายความเคารพครับผม ในนามของผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษานำโดยพระเดชพระคุณพระกิติสารสุธีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย พระครูวิพัฒน์ธรรมวิจิตรผู้อำนวยการวิทยาลัยศาสนศาสตร์ พระครูพิสิทธิ์ธรรมนิเทศผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการ อาจารย์พระมหาโชควัฒน์อาภากโรผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขต และท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สำราญศรีคำมูลผู้ช่วยอธิการบดีพร้อมเจ้าหน้าที่ต่างๆนักศึกษา ขอถวายมุทิตาสักการะแด่ท่านอาจารย์พระครูธรรมธรมริกิตปโรผู้ช่วยศาสตราจารย์เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการมาณโอกาสนี้
มาไกล เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัดถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไม้ เป็นวัฏจักร
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน กรานเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาการศึกษาให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจะเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
เข้ามาใกล้ จะปิดฉากแสน
ขอกราบถวายมุทิตาสักการะแด่อาจารย์พระครูธรรมธรมรินทร์จิตตปาโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ อาจารย์ประจำหลักสูตรคณะศาสนาและปรัชญาสาขาวิชาปรัชญาศาสนาและวัฒนในนามตัวแทนของผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษา งานกิจการนักศึกษาได้จัดทำ วิดีทัศน์นี้ขึ้นเพื่อ เป็นเครื่องระลึก น้อมถวายสักการะ ท่านอาจารย์พระครูธรรมธรบรินทร์จิตตปาโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ไว้ณโอกาสนี้ ผิดพลาดประการใดกับผม ในนามตัวแทนของผู้บริหารคณาจารย์เจ้าที่นักศึกษาขอกราบอภัยไว้ ในณ ที่นี้ด้วยครับผมขอถวายความเคารพครับผม